ครับ สวัสดีนะครับทุกคนขณะนี้ทุกคนก็จะได้รับชมรายการของโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องเข้ายิมเลยนะครับ วันนี้ก็มาออกกำลังกายนอกบ้านนะ มาออกกำลังกายที่โรงเรียนนะครับ ที่พี่แบงค์เคยเรียนหนังสือ โอเคนะครับ เราจะมาเล่นกล้ามท้องให้ดู เล่นกล้ามท้องส่วนนี้ได้หน้าท้องส่วนล่าง นะครับ โอเค นี่ให้เราจับไว้อย่างนี้ จับไว้อย่างนี้ จับ body ลำตัวของเราไว้อย่างนี้นะครับ ล็อกลำตัวไว้นะครับ เวลาจังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้านะครับ ล็อกลำตัวให้แน่นก่อน จังหวะขึ้นหายใจออกนะครับ ให้เราใช้สะโพกดันขึ้นนะครับ สะโพกดันขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ลง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลง แล้วก็ลง ต้านช้าๆหายใจเข้า 15 ถึง 20 โอเค ประมาณนี้ครับผม